สวัสดีครับลูกค้าที่รักนะครับผม ตอนนี้เครื่องสูบน้ำอยู่ที่ผมจะมีเยอะมากหลายรุ่นมากครบที่สุดนะครับผมจะมีตั้งแต่เครื่องสูบน้ำรุ่นดึงสตาร์ทธรรมดานะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็รุ่นนี่กุญแจสตาร์ทนะครับแล้วก็ดึงในตัวนะครับผมแล้วก็ใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นตัว ปั๊มแรงดันนะครับ ตัวนี้จะส่งได้สูงมากถึง65 เมตรนะครับผมแล้วก็ส่งได้ไกลเป็นกิโลข้ามเขาได้นะครับผมตัวนี้ออก 3 ทางนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทีละตัวนะครับเริ่มจากตัวที่ปกติก่อนที่ขายทั่วไปนะครับตัวนี้ของเราแคมเหล็กนะครับปั๊มมีเนียมนะครับผมตัวนี้ นะครับ 7.5 แรงม้านะครับ 7.5 แรงม้าปั๊มมีให้เลือก 2 นิ้วนะครับ 3 นิ้วนะครับแล้วก็ 4 นิ้วจะเป็นตัว 15 แรงม้านะครับเรามีถึง 4 นิ้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นปั๊มมีเนียมนะครับปั๊มมีเนียมใบพัดเดียวนะครับผม ต่อไปตัวนี้นะครับ ตัวรุ่นกุญแจสตาร์ทนะครับผมตัวนี้ใช้ง่ายมากเหมาะสำหรับผู้หญิงหรือว่า ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ชายที่ชอบสบายๆนะครับแค่บิดสตาร์ทก็ใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้จะมีถาด ตัวรัดแบตให้นะครับผมมีซื้อพร้อมแบตด้วยนะครับหรือว่าจะซื้อแค่เครื่องอย่างเดียวมีแบตอยู่แล้วก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมี 2 นิ้ว นะครับ3 นิ้วแล้วก็ 4 นิ้วเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง test ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับตัวนี้ง่ายมากครับระบบมัน นะครับเหมือนว่ามอเตอร์ไซค์ครับแล้วก็บิด ปั๊บนะครับผมเราเปิดน้ำมันดันโช้คไปซ้ายมีลูกศรบอกนะครับผม เราไม่ต้องดึงละ ตัวนี้คือคันเร่งนะครับเต่าคือช้ากระต่ายคือเร็วนะครับปกติไว้กลางๆครับไว้กลางๆนะครับผม แล้วก็ บิดดูนะครับง่ายมากครับ เนี่ยครับผม ตัวนี้2 นิ้วนะครับ2 นิ้วนะครับผมตัวนี้ มันทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาปิดก็ออฟ เนี่ยครับแค่นี้เองหรือจะดึงก็ได้นะครับถ้าแบตหมดหรือแบตไม่มีหรือก็สามารถดึงได้ตัวนี้สามารถชาร์จ แบตเข้ามาในตัวได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้นานแบตอาจจะหมดอาจจะต้องถอดแบตออกไปชาร์จเองนะครับผม ต่อไปรุ่น สุดท้ายรุ่นใหม่นะครับตัวนี้8แรงม้า นะครับผม8แรงม้า ดูความ นี่ครับ total head นะครับ65 เมตรส่งสูงนะครับตัวนี้ ลูกค้าก็จะเรียกว่า เครื่อง ชนปั๊มดับเพลิงนะครับ หรือชนปั๊ม 2 ใบพัดก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือ 2 ใบพัดนะครับ ใบพัดจะไม่เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับผมจะต่างกันเลยนะครับ อันนี้ออกแบบมาดีมาก คือเน้นดูดได้ลึกนะครับผมลึกได้เป็น15 เมตรได้ครับ ตัวนี้ส่งสูงส่งข้ามเขา สวนทุเรียนนะครับ หรือสวนอะไรก็ได้ที่อยู่ข้ามเขาหรือจะส่งน้ำขึ้นเขานะครับ ได้สบาย 65 เมตรสูง นี่แนวดิ่งนะครับ 65 ถ้าแนวชันเนี่ย ก็จะได้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตัวนี้เครื่อง 8 แรงม้านะครับ สีแดงนะครับ มันจะมี 2 รุ่นไม่แดงก็สีดำนะครับ ก็จะอยู่ตามล็อตที่สินค้าเข้ามา ตอนนี้จะเป็นสีแดงนะครับผม ตัวนี้ปั๊มเป็น 2 ใบพัดนะ 2 ใบพัดนะ และ ดูด 2 นิ้วนะครับ ออก 2 นิ้ว นะครับ ยังไม่พอสามารถออกนิ้วครึ่งได้ นะครับ เนี่ยครับ นิ้วครึ่ง 2 ทางได้นะครับ หรือ ลูกค้าก็จะเอาไปใช้เป็นปั๊มดับเพลิงนะครับ หรือว่าเป็นปั๊มที่มันส่งได้ไกลๆ ตัวนี้แนะนำนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นนะครับ 2 นิ้ว 2,690 บาท 3 นิ้ว 2,790 นะครับ รุ่นดึงธรรมดานะครับผมอ่ะแล้วรุ่นกุญแจนะครับ กุญแจสตาร์ทนะครับ ถ้าไม่เอาแบต 2 นิ้ว 3,990 นะครับ 3 นิ้ว 4,190 บาทนะครับ ถ้าเอาแบตเตอรี่เพิ่มเพียงแค่ 400 บาทนะครับผมก็จะได้แบตเตอรี่ไปด้วยแบบนี้นะครับผม ถ้าซื้อผมว่าแนะนำซื้อพร้อมแบตไปเลยคุ้มกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้มีขนาดเดียวดูด 2 ออก 2 แล้วก็ออก 1.5 2 ทางนะครับผมตัวนี้ 8 แรงม้า ตัวนี้ราคาเพียง 3,990 บาทนะครับผม แนะนำนะครับของเรานะครับนำเข้ามาตรฐานญี่ปุ่นนะครับ ตัวแคมเป็นเหล็กนะครับผมเฟืองก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ ตัวนี้รับประกันอายุ งาน 1 ปีนะครับ มีปัญหาสามารถสอบถามมาได้ในเพจเจ้าพระยานะครับผมโอเคครับ ฝากสินค้าดีๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ